วันนี้พาน้องๆที่คาเฟ่อะไร แล้วก็ฮิมแอนเฮอร์มาทานข้าวค่ะก็ มาทานที่ร้านต้นเครื่อง ไม่ค่อยหิวกันเท่าไหร่ สั่งอะไรไปมั่งอ้าวโอฮัลโหล เอ ยูยี่ค่ะยูยี่เป็น น้องใหม่ในฮิมแอนเฮอร์ค่ะ เมย์ค่ะเมย์ <laughs> เมย์บอกเมย์เป็นแม่บ้านค่ะ
พูด
อุ้ยมาแล้วอาหารจานแรกทอดมันกุ้งสั่งไปแบบเยอะมากจนทุกคนบอกว่าไม่ต้องสั่ง พี่ค่ะขอเมนูก่อนขอบคุณค่ะ สั่งอะไรไปมั่งเอเมื่อกี้เราสั่งอะไรไปบ้าง อ่ะพี่โอ๋ฝากถือ
นี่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  ขาหมูตำลึง
ขาหมูตำลึง อันนี้ด้วยข้าวหมูกรอบ แล้วก็ อะไรอีกอ่ะอุ้ยอันนี้น่ากินจังเลย
พระรามอ่ะพระรามอะไรสักอย่าง
อันนี้นี่มีสตอผัดกุ้ง ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ ซีทำไมคะพี่เอซีทำไมคะ
หิวแล้วอ่ะ
หิวเหรอคะ
ตาลายหมดแล้ว
พี่ไปใช้งานหนักไหมคะ หนักมาก
แพ็คของจนตาลายเนี่ย
หนักมากเลยต้องแบบเลยต้องมาเลี้ยง นี่ของโปรดของเรา เมี่ยงคำ ไม่ต้องเป็นร้านนี้ก็ได้นะชอบมากเมี่ยงคำชอบที่สุดหาซื้อยากอ่ะนี่เลยสั่งห่อกลับบ้าน
ฮะ
ข้าวมันกุ้งซึ่งมาแล้ว
คือฮะ
มากี่คนคะสั่งเยอะจังเลย ซึ่งพี่สั่งอยู่คนเดียวเลย หมดแล้วอะค่ะ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้
แต่ว่าเยอะมากสำหรับ5 คน
ชีเป็น5 4
เด็กๆเริ่มเลยกินได้เลย กินนะ กินนะ พี่คริสตอบหน่อยขอร้องจะ happy มากฟาร์มอยากกินอุ๊ยหวังว่าแบตจะไม่หมดเหมือนเมื่อวานยังค่ะยังตอนนี้โอ้ยไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์ชอบสีปากนี้ค่ะสีปาก pumpkin ค่ะ เราอ่านชื่อแล้วกันเนาะ ตองพคลาใหม่ แต้วแต้วพิพุทธป๊อปห่อวัง อุ๊ยป๊อปห่อวัง คิงคิงการดาณพัฒสันจริงดีน้องจอยลาบก้อยซอยแซ่แพรณละลุนัท ต้นรักมาทีเรียลเกิร์ลนุ่นนี่พิชาแฟนต้ารุ้งสิยานนท์ณพัฒอุ๊ยข้าวอุ๊ยเยอะไปเยอะไป เยอะไปเดี๋ยว อุ๊ยขอบคุณค่ะข้าวหกไปหมดเลยอ่ะ ข้าวหกอ่ะ Nice nice นะภาพรน้องกินเลยค่ะน้องกินกันได้เนี่ยแอปอะไรอีกแอปอะไรอีก แอปอะไรอีก
ชื่อว่าเอก
นี่พูดจริงไม่ไหวจะ social network แล้วนะเยอะแอปมากวันนั้นกล้องก็บอกว่าให้โหลดอะไรก็ไม่รู้ว่าน้องมันมีอีกอันหนึ่งที่แบบเหมือนไลฟ์อะ แต่แบบ
อ๋ออ๋อ B อะไรนะ B โก
คืออะไรอ่ะบีโก
มันคือไลฟ์แบบ เข้าไปไลฟ์อย่างเดียว มันเหมือนกัน
ไม่แล้วเราดูของคนอื่นยังไง
เราก็มันจะขึ้นหน้า feed เรา
เหมือนแคมฟ็อก
เอออย่างนั้นอะ
Camfrog หรอ
แคมฟอกก็แบบน่ากลัวเหมือนกัน
ชอบสีปากพี่การพีเจ เบล สีปากชื่อพัมกิน เชอรี่กระดิ่งแมว ไปแล้วเหรอคะ อ่ะเราขอฉลองหน่อย
มันไม่เหมือนกัน
โซค่ะ
อุ้ยมันสว่าง
เออยู่ในส่วนของคาเฟ่ไลฟ์นางก็จะดีใจเวลามีของขายอ่ะขายแบบโซเอาอะไรเงี้ยแล้วขึ้นภาพโซเอาชีก็จะดีใจชีก็จะหันมาบอกพี่คริสว่าแบบ
อุ้ยลูกค้าเสียดาย ไม่ทันเลย
ดีใจมากขายแล้ว
ไม่ทันเลย
เพราะคนนี้เป็นมือถ่ายใช่ไหมคะ เป็นคนถ่ายใช่ไหมคะ เป็นคนถ่ายรูปอยู่ประจำ
โสดด้วย โสดด้วย
น้องกินเลยกิน แล้วอะไรนะแล้วอะไรนะ
ด้วยจ้า
อะไรนะ
ย่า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 
มีการบอกโสดด้วยจ้ะ
ขายของขายของมาก
ขายตัวเองอะเหรอน่ารักน้องกินเลยน้องกินเลย เห็นหนูไหมเห็นค่ะเน็ตสมายชื่อไอซ์จบไหม วิ ต่อมาคืออันนี้คืออะไรคะขาหมูตำลึงค่ะ
ขาหมูตำลึงค่ะ
ไม่มีใครกินพี่กินแล้วนะนี่มี5 ชิ้นพอดีนี่อ่ะขอหนึ่ง เราเริ่มที่ทอดมัน ทุกคนในโต๊ะอึดอัดมากเลยเพราะว่าเราไลฟ์อยู่ ไม่มีใครกล้ากินเลยอะ
เบลบอกว่าให้ say hi เบลหน่อยในไลฟ์
เบลบอกว่าให้ say hi เบลหน่อยในไลฟ์
มีการมาฟ้องในนี้ด้วยเหรอ ใช่
เมี่ยงคำมาละ พลอยพันธุ์ หวานมัด อุ้ย หันมาอีกทีเป็นอย่างเงี้ย แล้วค่ะคุณผู้ชม
บายบาย
ทอดมันหายไปไหนอ่ะ ขาหมูอร่อยไหม อยากตั้งกล้องแล้วให้กินไปด้วยกันจังเลยอ่ะ พี่ค่ะ ขอพริกน้ำปลาหน่อยได้ไหม เอาพริกเยอะๆนะคะ กินข้าวกันยัง
อะไรลูก
เบสบีก็มาเหรอคะ เบสบีไปทานข้าวนะลูก
คือเขาไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ไหม
อุ๊ยอุ๊ยเป็นแฟนกันหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เป็นป่ะ เป็นป่ะน้องถามสิ
ที่บีกับเบลอะนะ
เขาได้ยินมั้งอยู่
เอา sorry
นินทาเขาเขาได้ยินนะ
เปล่าให้มาซื้อของอีก
ไม่เห็นคอมเมนต์เขาเลยอ่ะ อุ๊ยอย่างที่สามมาแล้วเอาน้องสรุปเราสั่งเหรอเนี้ย
คืออะไรอ่ะ
เราสั่งเหรอ
อ่า
อะไรอ่ะ
ตีผัดอะไรปลาดุกอะไรอะไรสักอย่างอ่ะ น้องเปิดเมนูสิ ที่พี่บอกอุ๊ยน่ากินจังเลยแต่ไม่ได้สั่ง เพราะมันล้นหลามอลามหรือเปล่า นี่เลยแล้ว อยู่ก่อนคุณนี่ไง ปลาดุกผัดพริกขิง เราไม่ได้สั่งแต่มาแล้วเราต้องกิน
อุ้ย
เยอะ แอบขอไปกินข้าวก่อนได้ไหมอ่ะ ละครคริสถ่ายอยู่ค่ะโหแบบ ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ดูอ่ะเขาก็เร่งถ่ายกันอยู่เนาะ เบลเดาสิว่าเป็นแฟนกันไหม อุ้ยมีคนจิ้นเบลบีด้วยเป็นพิธีกรของงานจีนมากโอเคมากของเราค่ะสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะคะ กินข้าวแล้วนะหิว เดี๋ยวปูนิ่มมาอีก พลามลงส่งอีก ฮะ พี่สั่งไปประมาณ7 อย่าง 7 อย่าง บาย กินข้าวให้อร่อยนะคะทุกคน มีความสุขมากๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทะเลจะไลฟ์ที่ทะเลนะ กินข้าวละ หัวใจบินเต็มเลยอะเราชอบมาก